มือปราบสัมภเวสี จากที่คุณชวนได้รู้เรื่องของคนที่นำตะแกรงเผาศพมาบูชาแล้วจะช่วยในเรื่องการค้าขายให้ดีขึ้น ต่อมาเขาก็ได้พยายามเสาะแสวงหาจนได้มาครอบครอง และนำมาบูชา จนกระทั่งกิจการค้าขายของเขาดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเกิดเหตุการณ์แปลกๆตามมา
ในช่วงนั้นปุ๊บลุงคมไม่อยู่ ก็มีลูกน้องที่ขายเหล้าแทน แล้วก็ขายไก่แทนก็ สั่งให้ไหว้ ไหว้มั่งไม่ไหว้มั่งไหว้มั่งไม่ไหว้มั่ง
อืม
ในช่วงระยะนั้นผมก็ ต้องกลับไปญี่ปุ่น
อืม
ไปทิ้งสามเดือน ไม่รู้ว่าทางนี้จะเป็นยังไง
ก็คือ อ๋อ
เหมือนเขาถูกทอดทิ้ง หรือ
อืม
เราผิดสัญญา
อืม
ใช่ไหม จากเมื่อก่อนตักบาตรทุกวัน
อ่าฮะ
ถวายสังฆทานอาทิตย์ละครั้งที่ให้เขาอะ
หลังจากที่คุณนิคมต้องออกไปทำสวนจึงไม่ได้มาดูแลทางนี้ อีกทั้งคุณชวนเองก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง จึงไม่ค่อยมีเวลามากราบไหว้บูชาตะแกรงเผาศพนี้เช่นกัน เขาจึงฝากให้ลูกน้องมาไหว้แทน แต่ก็ไม่เหมือนที่คุณนิคมเคยทำไว้เมื่อก่อน เวลาผ่านไป เรื่องร้ายๆมันก็ได้เริ่มขึ้น
ผลมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ก็ทำให้เราหงุดหงิดเยอะเหมือนกัน
อืมแบบธุรกิจ
อืม ก็เริ่มแบบว่า ไม่ค่อยดี
ลงเลยอืม
ไม่ค่อยดี เพราะว่าเราก็คิดฟั่งๆ มาระยะนั้นก็เศรษฐกิจของประเทศมันก็พุ่งหัวลงเหมือนกัน ก็ไม่ได้คิดมาก ไม่ถึงกับขาดมือ แล้วก็พอมันถึงสะดุดเต็มที่มันมีปัญหา เงินที่เก็บไว้ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเนี่ย มันหลุดจากมือไป เพราะว่า ลูกเรา ไปทำผิดกฎหมาย
แล้วนอกจากที่แบบลุงไม่ได้ไม่ค่อยไหว้เขาแล้ว แล้วแบบได้ไปทำอะไรเขาอีกไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้ทำแต่ว่านึกได้ นึกได้อะไรได้ก็ไหว้ หรือไม่อยู่ก็โทรศัพท์ให้ลูกน้องไหว้ อย่างลูกน้องไหว้มันจะอะไรมันมันเป็น มันไม่ใช่คนไทยอ่ะ มันเป็นกะเหรี่ยงกับพม่าเงี้ย เขาจะอธิษฐานได้ไง เอาของใส่เสร็จก็จุดธูปก็ปักไว้ มันก็ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้บอกเขาไม่ได้อะไรเขา
อืม
แล้วก็ผมก็จุดธูปขอโทษนะ ขอโทษที่เรื่องผิดพลาดที่ผ่านมาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็ไม่ดี ไม่ดีมาระยะหลังนี่เราก็เข้าใจแล้วว่า เออเขาช่วยเรามานานแล้ว ระยะเวลาที่เขาอยู่กับเราเนี่ยมันนานพอสมควรเป็นสิบปีแล้วเนี่ย เขาอาจจะ อยากจากไปแล้วล่ะ
แล้วไอ้ตอนที่มันแย่ครับ ลุงคิดว่ามันเกิดจาก เพราะเราไม่ ไม่ทำบูชาเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ ก็มีส่วนนะผมว่า
อืม เหมือนแบบเขาเคยทำให้แต่เราไม่ดูแล
ใช่ใช่ เราเราต้องให้เขากินเขาเขา ช่วยเราเราก็ต้องให้ให้เขากินอ่ะ
อืม
พอไม่ค่อยมีคนได้กราบไหว้บูชา ธุรกิจค้าขายของคุณชวนจากที่เคยรุ่งเรืองกลับแย่ลง รวมทั้งปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเร้าอยู่ตลอด แต่เรื่องร้ายๆมันยังไม่หมดเพียงแค่นี้
มีอะไรแปลกๆเกิดกับเราไหม
ก็ เหมือน หลับไปอ่ะเหมือน เหมือนฝันอ่ะ มีร่างผู้ชายสองสามคน ไม่ยอมให้เห็นหน้าเข้ามาก็
อือฮึ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงเอาเรื่องเราอย่างเงี้ยเราก็สู้ในฝันนะนะ
อ่าฮะ
พยายามต่อสู้ อยู่พักหนึ่ง พอมันได้สติก็ อธิษฐานให้พระช่วย ก็หลุดไป
จากการที่คุณชวนได้ฝันเห็นว่ามีร่างผู้ชายประมาณสามคนพยายามรุมจับตัวของเขาอยู่นั้น มันอาจเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างในสิ่งที่เขาได้กระทำไว้
แล้วก็ เรื่องนั่งอยู่คนเดียวทำงานเสร็จเหนื่อยๆนั่งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยจะมีเสียงเรียก ชวนชวน เราก็หันไป มันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยบ่อยครั้ง
อืมทั้งกลางวันกลางคืนเลยไหม
เธอทั้งวันทั้งวัน
และโดยส่วนตัวของลุงชวนเองแบบ เชื่อไหมครับว่าแบบไอ้ตะแกรงนี่แหละแบบที่ช่วยเรา
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมเอาหัวใจน่ะใส่มันไปละร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือมันมาฝนจะตกแดดจะออกคนซื้อมันเข้ามาแบบ
เชื่อว่าสิ่ง
ใจเบ้อเลอเลยอ่ะ
สิ่งนี้ช่วยด้วย
เออได้สิ่งของอย่างนี้แล้วก็มีคนมาขอนะมีคนเลยว่าทำไมมันขายของดีอย่างนี้
นะฮะ
มีคนขอผมก็เลยเอา แก๊สอะตัดให้ขนาดเนี้ย ซึ่งเป็นแม่ค้าขาย ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง แล้วก็บอกว่าเอาไปก็ต้องอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้เขาก็ดี
เรื่องที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะคุณชวนได้นำของสิ่งนี้มาบูชาแต่กลับดูแลไม่ดีจึงส่งผลให้เขาต้องเจอกับเรื่องร้ายๆและด้วยความกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้ เขาจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากมือปราบสัมภเวสีของเรา
แล้วตอนที่ ลุงแบบไปหาหมอปลาคือให้ให้เขาช่วยเรื่องอะไรครับ
จริงๆแล้วจะให้หมอช่วยดู
อื ม
ช่วยดูทีว่า ผมระยะนี้มันติดติดขัดขัด แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็เจอปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
ผมอยากให้หมอช่วยดูว่าที่บ้านผมเนี่ยมันมีอะไรอยู่หรือเปล่า
อืมครับ
มีสิ่งของที่ไม่ดีอยู่หรือเปล่า แล้วผมเนี่ยผมบูชาของสิ่งนี้อยู่เนี่ย มัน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 เมื่อก่อนมันดีมากๆ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันทำให้ผมแย่ลงต้องเยอะ
อืม
ก็ปรึกษาแก พอปรึกษาแกก็บอกว่าแล้วมันรูปร่างยังไง
อืม
ก็นายตำรวจที่ไปกับผมอ่ะก็ เอารูปเฟซที่ถ่ายไว้ให้แกดู
อ่า อืม พอแกเห็นปุ๊บ
แกเห็นปุ๊บแกแกก็ร้องเลยแกบอกอ่า
อืม
รู้สึกจะมีอาอะไรเดียวของโลกมั้งที่กล้าสู้กับเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มาเลี้ยงมา มามามาปฏิบัติ
อืม อ่า
เราก็สะดุ้งเลยเหมือนกัน
อืมครับ
แล้วผมก็บอกเขาว่าโอ้โหอยู่กับผมมาสิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
เมื่อก่อนอาจจะดีเดี๋ยวต่อไปเขาจะกินนาย
อืมหมอปลาพูด
ผมก็แทบแทบจะหงายผึ่งอะ
แล้วเขาแนะนำอะไรไหมครับ
เราบอกว่า อย่างนี้ เอาของไปก็ไม่ได้แล้วล่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวหมอจะไปที่บ้านเอง แล้วก็ถามว่า
เพื่อจะมาทำพิธีให้
เราเสียดายของสิ่งนี้ไหม มันก็ทำให้เราหงุดหงิดนะ
อ่าฮะ
ว่าโอ้โหมันอยู่กับเรามานานอะ แล้ว ในระยะที่เขาช่วยเราเนี่ย เรายามดีอะ ไม่ได้คิดถึงอะไรเลย แต่เรายามเราพยายามไม่ดีจะคิดว่าเขาคิดร้ายต่อเรา
อืม
คือมันไม่ใช่เราไง ไม่ใช่เรา ก็เสียดายจนแบบน้ำตาร่วงนะ เมื่อคืนก็น้ำตาร่วงเลยอ่ะ คือหมอปลาเขาบอกว่าผมไม่ได้เอาไปไหนนะผมไม่ได้ไปเข่นฆ่าหรือไปอะไรหรอก ผมจะเอาไปไว้ที่วัด ให้เขาอยู่ที่เดิมเพราะก็อยู่กับน้ามานานแล้ว
อืมครับ
ให้เขาไปที่ดีๆบ้างแต่เดี๋ยวผมจะเอาสิ่งที่ดีๆให้น้าแล้วน้าจะ มีชีวิตที่ดีแบบเก่าเลยอะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไร วันนี้ยัง
ตอนที่หมอปลาเดินทางมาถึง
เนี่ย มีวิญญาณในตัวเขา
คุณชวนก็ได้บอกกับทีมงานว่าเมื่อวาน
แบบ ให้หาหาที่นั่งแป๊บนึงให้แต่ดูอะ
ลูกน้องของเขาจู่ๆก็มีอาการชักขึ้นมาทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ดูให้นั่งนี่แป๊บนึง
หมอปลา
ตอนนี้ปลายเท้าปกตินะ
จึงให้เขาไปเรียกลูกน้องคนนั้นมาเพื่อทำการสัมผัสครับ
เหน็บชาไหม รู้สึกเหน็บชาที่ปลายเท้าไหม
เหน็บชา
ไม่ไม่รู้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 สึกนะ เอาขอโทษ รู้สึกไปชาที่ปลายเท้ายัง ไปยังไปนะ ไปชายัง เนี่ยวิญญาณอยู่ในตัวเขาตัวนี้ อ่ะพี่นำไปดิ พี่อ่ะ พอไหมนะ โอ้เนี่ย
เฮ้ยของที่เตรียมไว้
ผมไปดูบ้านก่อนดีกว่า
แค่หมอปลาได้เห็นศาล
บ้านใช่ไหม
อาการก็ไม่ดีแล้วครับ
เขาดูบ้านก่อน
ครับ
พี่เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในบ้านพี่นะเนี่ย
ฮะ
พอพี่วางไว้หน้าบ้านพี่อะ
แต่มันก็อยู่ตรงนี้มา โอ้สิบปีอะ
อ้วก ครับ
พอเดินมาถึงบริเวณบ้าน หมอปลาก็มีอาการแย่ลงอีกครับ
อืม
แสดงว่า
ผ่านเลย
หมอปลา
หรือเปล่า
สัมผัสได้ถึงวิญญาณสัมภเวสี
เนี่ยพี่มันเข้ามาในบ้านพี่เลยวะ
ที่อยู่ที่นี่ครับ
หนูรู้สึกอย่างไรที่ปลายเท้าไม่ให้สังเกตที่ปลายเท้าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างไหมตอนนี้
จากนั้น หมอปลาได้ทำการสัมผัสหลานสาวและภรรยาของคุณชวนเพื่อดูว่าในตัวของพวกเขาจะมีวิญญาณสัมภเวสีมาแฝงอยู่หรือไม่
แป๊บนึงนะคะ รู้สึกไงไหม ไม่รู้สึกนะอ่ะไม่เป็นไรคุณอาครับตอนนี้รู้สึกชาที่ปลายเท้าไหมครับตอนเนี้ย ไม่ชาไม่ร้อนไม่เย็นปกตินะฮะกำมือผมไหม กำมือผมกำมือผมแทนอะ ไปชาไหม แป๊บนึง ไปไหม ไปไหมครับ รู้สึกอะไรที่ปลายเท้าไหมตอนนี้รู้สึกอะไรไหม
มีข้างซ้ายนิดหน่อย
ไปชาใช่ไหมเอามือออกอ่ะ หายไหมครับ หายนะอัดกำมือผมไหม รู้สึกไปชายัง ไปไหม เนี่ยพี่มันมันมาแฝงสองคนแหละคือแฝงแฝงพี่กับลูกน้องพี่แต่แฝงพี่มีนิดเดียวแต่ว่าลูกน้องพี่เยอะมาก
ครับ
คือวิญญาณที่ว่าพี่เอามาบูชาเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ตั้งข้างนอกและอยู่ในอยู่ในบ้านพี่อยู่ทั้งสองที่แล้ว เดียวว่ามันต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยไปเผาไปบางสกุลมันก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำที่บ้านให้ได้
นี่มาเฉยๆใช่ไหม
ทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ย
เอาไปทั้งหมดเลยเหรอ
ไอ้ตัวนี้มันต้องเผาหลงเอาวะ
เนี่ยต้องเผาไหม
ครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันก็เมื่อไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้มันคือโหลงของเนี่ยแหละตัวเนี้ยพี่
ครับ
มันคือมันเมื่อโลงเผาศพนี่แหละ ตรงเนี้ย
ตั้งแต่ที่ตั้งแต่รถกระบะมาเนี่ย
เราก็บ้า
ไอ้มึงเอาสายไฟออกให้หมดดิ สายไฟอ่ะ ค่อยๆปลดปลดตรงนี้ไม่ปลดเริ่มปลดข้างในเลย
ในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันขนย้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาไอ้นี่ออก
จู่ๆ หมอปลาก็มีอาการแย่ขึ้นมาอีกแล้วครับ
ตัวเนี้ย
เราหวังว่า
ฟังเขารู้เรื่องไหมเออเอาออกมา
หมอปลาของเรา ยังคงไหวอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าการทำพิธีในครั้งนี้จะยุ่งยากสักหน่อย เพราะสถานที่ไม่เอื้ออำนวย
ระวังโดนโดนโดนสายไฟ
เราจึงจำเป็นต้องขนย้ายเพื่อหาสถานที่ที่เราจะทำพิธีได้ครับ
นอนลงไปก็ได้ นอนลงไปก็ได้ เออนอนลงไปดิ
มันตะแคงตะแคงครับพี่
เดินหน้ามาหน่อย
แกมีเงินเจ็ดสิบห้าล้านต้องทำแบบนี้
ไม่มีไม่มี
บทสรุปของการทำพิธีในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร
เออไม่ต้องไม่ต้องเขาสั่งแล้วสั่งแล้ว ไม่มีกุญแจ
ช่วงหน้าห้ามพลาด สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติ รายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้ สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ มือปราบสัมภเวสี